ดีใจที่เราเป็นแรงขับให้อุตสาหกรรมของภาพยนตร์
น้ำหนักเราขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นที่ตัวเราเองไม่ได้ไปขึ้นกับพวกคุณซะหน่อย
มีหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม
มันไม่ใช่ริต้าแล้ววันนี้ศาลก็ให้ความเป็นธรรมแล้วค่ะ
เพราะว่าหลานย่าโมโกจักรวาลค่ะ
5 อันดับข่าวร้อนในรอบสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาด จัดเต็มความเข้ม ขอเริ่มต้นด้วยอันดับ 5 กลายเป็นดราม่าสนั่นเมื่อนักร้องสาววันเดอร์เฟรมสุดทนกับคำคอมเมนต์ชาวเน็ตที่มาวิจารณ์รูปร่างที่เปลี่ยนไป จนต้องอัดคลิปร่ำไห้ระบายความในใจ หลังจากเพิ่งกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งในรอบ 2 เดือนเพราะเพิ่งถอดเฝือกขาออก
เป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่เราเดินได้แล้วเรากลับมาเต้นได้เลย ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาบูลลี่เราขนาดนี้ น้ำหนักเราขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นที่ตัวเราเองไม่ได้ไปขึ้นกับพวกคุณซะหน่อยทำไมมันทำให้เรา รู้สึกมั่นใจในตัวเองน้อยลงอ่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
แต่งานนี้ก็ไม่ไหวโดนหาว่าสร้างกระแสเพราะเธอเพิ่งปล่อยสินค้าใหม่และเพลงใหม่พอดี จนต้องออกมายืนยันอีกครั้งว่าไม่จริงอย่างแน่นอน อันดับ 4 ไปที่วงการนางงาม ยินดีกับสาวงามจากเปรู ลูเซียนาฟาสเตอร์ ที่สวยสมมงคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลคนใหม่ ขณะที่อุ้มทวีพรตัวแทนสาวไทยทำเต็มที่ด้วยการเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย และที่ต้องตามเชียร์กันต่อก็ต้องแอนโทเนียโพซิลมิสยูนิเวอร์สไทยแลนด์ที่พกความมั่นใจเกินล้าน ออกเดินทางไปชิงมงสามนางงามจักรวาลที่ประเทศเอลซัลวาดอร์พร้อมขอพรเป็นกำลังใจให้หลานย่าโมคนนี้ได้โกจักรวาล
ถ้าถามว่ากดดันไหมกดดันอยู่แล้วค่ะ แต่เพราะว่าแอนรู้ว่าหลายคนคาดหวังแต่แอนรู้ว่าทุกคนหวังดีด้วย แล้วแอนไม่ได้เอาความกดดันมากับแอน แต่แอนเอาความหวังดีมา แล้วจะเป็นพลังบวกที่แอนเอาไปบนเวทีด้วย
บอกให้กับแฟนๆนางงามได้ชื่นใจตอนนี้หน่อยครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
1,000,000%ค่ะ เพราะว่าหลานย่าโมโกจักรวาลค่ะ
อันดับ 3 ศรีริต้าหลั่งน้ำตาขอบคุณความยุติธรรม หลังศาลมีคำพิพากษาจำคุกมือแชร์คลิปตัดต่ออนาจารเป็นเหตุให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงตั้งแต่ปี 64 แต่จำเลยสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง โทษจำคุกให้รอลงอาญา 2 ปี ต้องรายงานตัวคุมประพฤติ ลบทำลายข้อความหมิ่นประมาทโจทก์ลงคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์และขอโทษผ่าน Facebook ด้วย
ถึงเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อ คลิปนี้ออกมาเผยแพร่เราไม่รู้เราจับตัวไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เรารู้ว่าใครเป็นคนแชร์คลิปนี้ ทั้งที่เราบอกแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราเขาก็ยังแชร์อยู่ เราไม่อยากให้ วันนี้อยากให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆกับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาทำข่าวริต้าในวันนี้ ว่า มันไม่ใช่ริต้าแล้ววันนี้ศาลก็ให้ความเป็นธรรมแล้วค่ะ
อันดับ 2 กับปรากฏการณ์ภาพยนตร์สัปเหร่อหนังอีสานสยองขวัญปนตลกดราม่าแห่งจักรวาลไทยบ้าน ที่แม้จะอยู่นอกกระแสแต่ได้เบียดเข้ามาอยู่ในใจคนไทยทั้งประเทศ จนกวาดรายได้สู่ 600 ล้านบาท หลังเข้าฉายในสัปดาห์ที่ 4 และยังขึ้นแท่นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ 10 ปีทั้งที่ไม่มีดาราซุปตาร์แม้แต่คนเดียว จนรัฐเตรียมผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์หนังไทย งานนี้ผู้กำกับต้องเตทิติและทีมนักแสดงยอมรับทุกอย่างเกินคาด แต่ก็ดีใจที่ช่วยให้วงการหนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง
มันคงเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับ ตอนนี้เรายังคิดว่าเฮ้ยมันฟลุกหรือเปล่า เพราะว่ามันคือหนังอีสานครับ มันคือหนังเฉพาะกลุ่มจริง ๆ แต่ก่อนเราทำเพื่อหนังอีสานให้คนอีสานในเมืองดู แต่ตอนนี้มันเป็นหนังอีสานที่คนทั่วไปดูได้อย่างเงี้ยครับ ดีใจที่เราเป็นแรงขับให้อุตสาหกรรมของภาพยนตร์ได้ไปด้วย แล้วให้คนมองเห็นว่ายังมีค่ายเล็ก ๆ ที่ทำหนังที่มันคุณภาพอยู่นะ อาจจะไม่ใช่ค่ายนี้อย่างเดียวให้อย่าพาเราไปอย่างเดียวเลย ให้พาเขาไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งเรา <laughs> เขาจะ
และอันดับหนึ่งกับอิสรภาพของเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีแพทณปภาหลังศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องคดีสมคบค้ายาเสพติด ส่วนความผิดฐานฟอกเงินศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก 3 ปี 4 เดือน ซึ่งเบนซ์ติดคุกมานานกว่า 4 ปีจึงได้รับการปล่อยตัว โดยเขาเปิดใจครั้งแรกตลอดเวลา 6 ปีที่ยืนหยัดสู้คดี นอกจากชื่อเสียงเงินทองและอิสรภาพที่สูญเสียไป ยังสร้างแผลลึกในใจที่ไม่สามารถย้อนไปแก้ไขได้
ผมอยากจะถามว่า มีหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา 6 ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวของผม ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำผมเข้าใจดีว่า สิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำและไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้ไปเริ่มต้นใหม่อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
จากนั้นเบนได้เดินทางไปทานข้าวมื้อแรกแบบเรียบง่ายพร้อมหน้าแพทและลูกชายน้องเรซซิ่ง โดยมีแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีที่ได้เห็นภาพครอบครัวอบอุ่นอีกครั้ง ส่วนความสัมพันธ์จะกลับมาคืนดีหรือไม่ แล้วแฟนคนปัจจุบันของแพทจะว่าอย่างไร ตอนนี้แพทบอกเร็วเกินไปที่จะให้คำตอบเพราะเบนยังต้องใช้เวลาปรับตัว และเธอมีหน้าที่ทำให้พ่อและลูกชายได้เจอกันมากที่สุดเท่านั้นก่อน